ไปปลูกเอาเอง ท่านนายกเสียวยังนายกเอาบอกข้าวไปแจกลุงน้องได้หน่อย ส้มโอแตงโมฟักแตงแตงโมส้มโอแตงไทย มีทุกอย่างผลไม้อยู่นี่ ปลัดบูชามะพร้าว 1,000 บาท ยกขึ้นรถให้ปลัดเด้อสาธุสาธุตบมือให้ปลัดเนี่ย มะพร้าวขึ้นรถปลัดเด้อท่านนายกเอาอะไรเอ่ย 1,000 เหมือนกันนายกไม่น้อยหน้าเลย 1,000 บาทแล้วแต่จะให้ เอามาทางหน้าทางหน้าพี่ มักโม่มักโม่ ขนมักโม่ขนกล้วย
เข้าไปเลยครับเข้าไปเลย
ส้มโอแตงโมเอาส้มโอนี่ หรือพ่อมาท่านรองนายกไหนนะรองนายกของเจ้า เดี๋ยวยัง <laughs> ต้องการเป็นว่า ท่านรองนายกก็ต้องกับกำนันแม่ยังสิแม่นไหม เปลี่ยนเอาส้มโอส้มโอหาถุงมาใส่ ยังเหลืออยู่แล้วพี่น้องบ้านเฮา5 บาท 10 บาทได้เบิดสุคนเนี่ย คอยเอาของใหญ่แล้วมากบาทนี่ ผลไม้มงคล อันไหนที่เป็นเมล็ดเอาไปปลูกได้เอาไป กล้วยเอาไปปลูกได้เอา สามเณรอยู่ไหนเนาะนี่มันยกถาดไปให้พระอาจารย์หน่อยดิ <laughs> ถาดดิ เอามามีให้เสียวนี่ ทองอุไรด้วยนะ อย่างหวานเลยถาดละ เอามาถาดละร้อยพ่อดิมา เร็วเร็วถาดละร้อยขายแล้วนี่ อันนี้พระเอา <laughs> ฮะ ขนุนเอามาใส่บาตรเข้าไป100 200ก็ว่ากัน ดีกว่าเขาเอาทุนขึ้นตัว ผลไม้นี่ผลไม้หยิบเลยเอาบนแท่นก่อนเอาบนแท่นก่อนให้หมดก่อน มาไม่ไง ถาดละร้อยถาดละร้อยเร็ว นับ1 ถึง 3มากกว่าท่านหนึ่งขาย300แล้วบาท ถาดละร้อยถาดละร้อยนี่ถาดของหลวงพ่อจองแล้ว
<laughs>
ถาดใต้ข้างถาดนี่ เอามาถาดละร้อยมาถาดละร้อย
งามทายกันงาม สืบศาสนา
เอาอย่างไรเอาเลือกเอา
สืบศาสนา
ถาดละร้อยทำบุญทำบุญดีกว่ามันเป็นเครื่องเส้นเครื่อง บูชาเอายอดบานพุ่น เอามานี่มาว่าง ถาดละร้อยนี่ของหลวงพ่อจองเลยนะจ๊ะ อันนี้ของหลวงพ่อ <laughs> นี่ เอาหมักส้มหมักส้ม ส้ม4 กิโลวันนี้100นี่ไหม อันนี้แล้วนะ เอาขนม20 บาท เอา100เลยสาธุสาธุสาธุวางเอาทางนี้ของหลวงพ่อจองไว้ว่า300เอาบุญเอาบุญ เสียใหม่เพิ่นเพิ่นล่ะ ว่าเอาหรอก อันนี้เอาไปปันกัน เอามาเอาเป็นบุญเอาเป็นบุญใหญ่ เอาแนวไหนเป็นตาเอาไปปลูกได้เอาเด้อ สาธุคุณแม่บุญมี100 บาท แม่หยังมานี่ แม่บุญเสริม300 บาท เอามาบักสมด้วยละ5 บาท10 บาท20 บาททางหน่อยเอามา ให้มันเบิด เอาขนมขนมขนม10 บาท20 บาท พยาบาล เอากล้วยเอาอะไรก็ได้กล้วย ขอเชิญโอ้เบิดพอดีโอ้ตลาดเขาซื้อขายไง <laughs> เอาต้นกล้วยไปเอาต้นกล้วยไปปลูกที่20 บาทเร็ว โอ้นอนละ200เพิ่นเขาขายเสียยังก่อน เสียซัดแม่ อันนี้เสียยงขายตัวละ100นี่ โอ้ยนอนละเศร้า มา สาธุสาธุโอ้ได้เต็มบาทได้เต็มบาท บักไม้รวยละ10